ใครก็ได้บอกฉันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลองถามการ์ตูนเมาส์ดูไหมเหมือนเขาจะรู้นะ ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นพวกเขามายืนตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยดูเหมือนจะเป็นพวกทหารเขามาทำอะไรกันนะ ลูกพี่ครับอยู่ดีๆผมก็รู้สึกขนลุกซู่ พระเจ้าช่วยมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว มันไม่ขยับแล้วจะทำยังไงดีช่วยฉันด้วย มันหายไปแล้ว
ทุกคนใจเย็นก่อน อย่าขยับตัวเด็ดขาด
แต่ว่า ข้างหลังนั่นมันตัวบ้าอะไรเนาะ
หวัดดี ฉันคือ SCP แล้ววันนี้ฉันจะมาช่วยพวกมนุษย์ ไม่ต้องกลัวพี่นะจ๊ะพี่ใจดีที่สุดในโลกเลย แต่ว่าบางทีพี่ก็ชอบปวดหัวเฮ้ยคุณทหารเร็วๆหน่อยได้ไหมครับผมเมื่อยแล้วเนี่ยยืนตรงนี้ตั้งนานแล้วอ่ะอยากกลับบ้านไปนอนแช่น้ำนมแล้วนะครับรีบๆจัดการไอ้คนที่มันอยู่ข้างในได้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฮัทจะจัดการเอง
ฮัทอย่าเข้าไปนะมันอันตราย
ไม่ทันแล้วครับ
แย่แล้วฮัทโดนมันทำร้ายจะทำยังไงดี ทุกคนทุกคนทุกคนทำไรอยู่อ่ะอ้าวเฮ้ยทำไมมาหลบกันตรงนี้ การ์ตูนด็อกนายกลับมาแล้วเหรอ นั่นมันตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอ้ช่วยพวกเราด้วย งั้นรอตรงนั้นแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันจะรีบไปหลอกล่อมันให้ออกมาจากตรงนั้น
มานี่สิเจ้าตัวประหลาดอย่าเป็นตัวบ้าอะไรเนี่ยเอ้ยแน่จริงเข้าข้างมันนี่เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไหนว่าใครเป็นตัวประหลาดฮะเจ้าหมาดำ
แกนั่นแหละตัวประหลาดดูดิผมก็ไม่มีสักกระเส้นปากก็กว้างกว้าง
เอ้ยโมโหแล้วนะ
ถ้าโมโหก็ตามฉันมาตรงนี้ดิ
เอ้ยฉันจะไม่ยอมให้แกมาเหยียดหยามฉัน
แย่แล้วแย่แล้วต้องเข้าไปหลบในนี้ก่อน ขออนุญาตนะครับขอหลบตรงนี้แป๊บหนึ่งโอ้ ว่าแต่คุณไม่โกรธผมใช่ไหมครับ ฉันไม่โกรธแต่ฉันหิว หิวอะไรครับคุณ ฉันไม่ได้กินอะไรมานานเอ้ยอย่าทำอะไรผมเลยครับเฮ้ยจริงด้วยสิเราเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปสู้กับเจ้าตัวข้างนอกดีกว่ารับรองได้เลยว่า มันจะต้องต่อสู้กันเองแล้วเราก็จะรอด คุณครับ ว่าไงเจ้าหมาดำทำไมต้องชอบเรียกผมว่าหมาดำด้วยเนี่ยผมว่าจะตัวขาววิง ฉันอยากจะกินหมาทำแล้วเนี่ย
ถ้าอยากกินก็เข้ามาดิครับ โอเคค่ะทุกคนเราหลอกล่อมันออกมาได้แล้วให้มันต่อสู้กันเองเป็นไงบ้างอุ้ย แป๊บเดียวนะคะเจ้าตัวสูงตัวนั้นหายไปแล้วอะทุกคน ทีนี้เนี่ยการ์ตูนด็อกก็ได้เวลาพาการ์ตูนเมาส์ กับเนอโป้แล้วก็การ์ตูนแคทหนีออกจากที่นี่แล้วไปกันเร็วทุกคน แล้วเราจะปล่อยศพของฮาร์ดไว้ที่นี่เหรอ ไม่ต้องกลัวนะ พวกนายหนีไปเถอะฉันจะดูแลเอง
ก็แล้วแต่นายนะการ์ตูนแคทว่าแต่ใครจะไปกับฉันก็รีบตามมานะเราไม่มีเวลาทั้งวันฉันไป การ์ตูนเมาส์รีบไปเถอะ
เนอโป้เร็วๆเข้า
งั้นเรานำไปก่อนนะ
โอเครีบตามมาเร็วเนอโป้พวกเราไม่มีเวลานะเจ้าตัวนั้นไม่รู้มันจะทลายกรงออกมาเมื่อไหร่การ์ตูนเมาส์เร็วเข้า
โอเคเดี๋ยวฉันช่วยการ์ตูนแคทขนศพของฮาร์ดก่อน โอเคพวกเรารีบไปกันเถอะการ์ตูนด็อก
ฉันว่าเราต้องรีบหารถแล้วล่ะ จะได้ไปช่วยการ์ตูนเมาส์แล้วก็การ์ตูนแคทขนฮาร์ดออกมา เฮ้ยพวกนายทำบ้าอะไรเนี่ยมันช้าเกินไปแล้วนะ โอ้ไม่ ขอโทษนะฮัทฉันขอโทษที่ดูแลนายไม่ได้ ป่านนี้แล้วทำไมพวกเขายังไม่มาอีกอะเนอโป้
ถามฉันฉันไม่รู้หรอกแต่ว่าฉันอยากจะถามนายว่านายรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เรื่องนั้น วันนั้นฉันเดินไปที่โกดังเก่าที่อยู่ข้างหมู่บ้านของเรา พอฉันเปิดประตูเข้าไปก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากข้างในนั้นฉันก็เลยเปิดเข้าไปดูเท่านั้นแหละฉันพบว่ามีตัวประหลาดอยู่ในโกดังนั้นเต็มไปหมด พวกมัน มีรูปร่างหน้าตาที่แปลกประหลาดมาก ฉันตกใจกลัวมากเลยฉันไม่รู้ว่ามันคือตัวบ้าอะไรฉันก็เลย ส่องไฟฉายดูโดยทั่วแล้ว ฉันทนดูต่อไปไม่ได้ฉันก็เลย อะไร รีบวิ่งออกมาโดยที่ไม่ได้ปิดประตูดิ
แล้วนั่นล่ะตัวอะไร
เฮ้ยนั่นมัน หนึ่งในเจ้าสัตว์ประหลาดที่มันอยู่ในโกดังโอ้ยแย่แล้วเนอโป้เราต้องหนี
ไม่ทันแล้ว
เนอโป้ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้ยตายเหอะนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น เฮ้ย มันติดลูกกรง จะทำยังไงดีจะทำยังไงดีคุณแม่เฮดก็ไม่อยู่ ใครบอกว่าฉันไม่อยู่ฉันอยู่ตรงนี้
จริงด้วยฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
อะไรเหรอ
คุณแม่เฮดครับได้โปรดตามผมมาทางนี้ทีผมมีอะไรจะให้คุณช่วย ที่นั่นมีของกินเพียบเลยครับรีบตามมาเร็ว ถ้าเกิดว่าเราหลอกล่อคุณแม่เฮดเข้าไปในโกดังได้ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเพราะบนโลกใบนี้คุณแม่เฮดน่าจะเก่งกาจที่สุด เอาละเปิดประตูหูยพวกมันยังอยู่ตรงนี้ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยหายไปแล้วให้คุณแม่เฮดกำจัดพวกมันก่อนตรงนี้ดีกว่า
ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลย หม่ำเลยนะคะ
โอ้โหทุกคนคุณแม่เฮดพยายามต่อสู้กับ SCP เหล่านั้นแต่ดูเหมือนว่ามันมีหลายตัวเหลือเกินนะคะมันพยายามที่จะโจมตีเข้าที่ขาของคุณแม่เฮดแต่คุณแม่เฮดของเราก็ใช้ขาหรือเท้ากระทืบตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้โหวิ่งหนีวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่นั่นแหละเฮ้ยอะไรจอมืดๆคืออะไร บางตัวมันก็ยืนครุ่นคิดนะคะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณแม่เฮดจะเอาชนะมันได้หรือไม่
เรื่องนี้สบายมากฉันชนะมันได้อยู่แล้ว
ในที่สุดคุณแม่เฮดก็เอาชนะได้ขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่เอ๊ะทำไมอยู่ดีๆขนลุกสู้แบบนี้ นั่นมัน